วันนี้ก็มาพบกับหมอเสรียิปซีพยากรณ์ นะครับสำหรับวันนี้ก็ ถึงคิวของ ราศีมีนนะครับ ท่านที่เกิดราศีมีนก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะครับ สำหรับการทำนายวันนี้ก็จะทำนาย ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 โดยเริ่มตั้งแต่วัน ที่ 11 กุมภาพันธ์ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ท่านที่เกิดราศีมีน ดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ของท่าน จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดวงจะดีจะไม่ดีหรือว่าดวงจะ เจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไม่ว่าการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ เราจะได้ เตรียมใจเตรียม ความพร้อมที่จะเผชิญกับ ปัญหาอุปสรรคหาก เราต้องเจอในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สำหรับ ชาวราศีมีนนะครับเดี๋ยว เราจะมาดูไปพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวหมอเสรีก็ จะ จับไพ่แทนท่านนะครับ ก่อนอื่นเรามา อธิษฐานก่อนนะครับว่า ขอให้ ผู้ที่เกิดราศีมีนนะครับคือเกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาถึง 12 เมษายนนะครับ ดวงชะตาในเดือน กุมภาพันธ์ 2566 เริ่มตั้งแต่วันที่11 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ถ้าดวงชะตาของ คนราศีมีนดีขอให้ไพ่ออกมาดีนะครับ เดี๋ยวหมอเสรีจะทำการ สุ่ม หยิบไพ่ขึ้นมา 10 ใบนะครับแล้วเดี๋ยวจะวางแบบ Celtic Cross นะครับ ขอให้ท่านที่เกิด ราศีมีน มาอธิษฐานแล้วก็ จับไพ่ไปพร้อมกันนะครับ ใบที่ 1 นะครับ ใบที่ 2 นะครับใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบที่ 5 ใบที่ 6 ใบที่ 7 ใบที่ 8 ใบที่ 9 ใบที่ 10 นะครับ สำหรับท่านที่เกิดราศีมีนนะครับ เดี๋ยว หมอจะเปิดไพ่ไปพร้อมกันนะครับ เรามาดูว่า ท่านได้ไพ่อะไรบ้างนะครับ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ใบแรกของท่านที่เกิดราศีมีนนะครับ ท่านได้ไพ่ Strength นะครับไพ่ผู้หญิงแกร่ง ผู้หญิงที่มี infinity อยู่บน ศีรษะเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่มีความเก่งความฉลาดความมีปฏิภาณไหวพริบนะครับ ท่านสามารถที่จะ เอาสิงโตได้อยู่ในกำมือของท่านนะครับสิงโตเป็นสัญลักษณ์ของ ความแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าเมื่ออยู่ในเงื้อมือของท่านท่านก็สามารถที่จะ เอาอยู่นะครับ โดยสื่อของโดยเซนส์ของไพ่ ผู้หญิงแกร่งก็คือว่า ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะครับใช้ความนุ่มนวลความ เป็นผู้หญิง เอาชนะความ แข็งแกร่งของความเป็นสัญลักษณ์ความเป็นผู้ชายได้นะครับเป็นไพ่ที่เด่นมากสำหรับผู้หญิงในเรื่องงานเรื่อง ธุรกิจทุกอย่างนะครับ ท่านเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก สำหรับใบที่2นะครับ ท่านได้ไพ่9ไม้เท้านะครับ ไพ่9ไม้เท้าเนี่ยจะเป็นไพ่ที่สื่อถึงว่า ท่านเผชิญปัญหาอุปสรรค ค่อนข้างหนักมาตลอดในช่วงที่ผ่านมา แล้วท่านกำลังรู้สึกว่า ท่านจะเดินไปต่อข้างหน้าหรือว่าจะถอยหลังดีนะครับ คือสองจิตสองใจนะครับ ว่าจะเอายังไง <coughs> ต่อไปนะครับ สำหรับใบที่3นะครับ ท่านได้ไพ่1เหรียญนะฮะ Eight of Pentacles เป็นไพ่ ที่ดีมากๆใบหนึ่งนะครับไพ่1เหรียญเป็นไพ่ของ โชคลาภนะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับไพ่ใบนี้ก็ สื่อถึงการเสี่ยงดวงนะครับ ชาวราศีมีนที่ชอบทางด้านนี้ก็เดือนกุมภา อีก2งวดนะครับรอลุ้นดูนะครับ ลองดูนะครับไพ่1เหรียญนี่เป็นไพ่เงินใหญ่นะครับ คนทำงานก็ บางคนก็อาจจะได้โบนัสเดือนนี้ก้อนใหญ่นะครับได้ผล ตอบแทนจากการลงทุนลงแรงของงานในงานของท่านหรือว่าคนที่ ทำมาค้าขายก็จะได้เงินก้อนใหญ่นะครับ ถือว่าเดือนนี้เรื่องเงินท่าน รอดแล้วนะครับ สำหรับชาวราศีมีน ส่วนไพ่ตำแหน่งที่ คู่ครองหุ้นส่วนความรัก หรือไพ่ใบที่4ท่านได้ไพ่8ถ้วยนะครับไพ่8ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ ที่ค่อนข้างจะดูหม่นหมองนิดหนึ่ง นะครับเป็นไพ่ที่สื่อว่า บางสิ่งบางอย่างมันไม่สามารถไปต่อได้แล้ว คนนี้เดินหันหลังให้กับถ้วยทั้ง8แล้ว เหมือนกับว่า บางสิ่งบางอย่างมันต้องหยุดความสัมพันธ์แล้วมันไปต่อไม่ได้นะครับ เดินทางไกลก็ได้นะครับไพ่นี้แทนไพ่การเดินทางก็ได้การอยู่ห่างไกลกันก็ได้นะครับเรามีหุ้นส่วนมีคู่ครองคนรักอาจจะต้องอยู่ห่างไกลกันนะครับอยู่คนละพื้นที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่อะไรแบบนี้ครับมันจะเป็น เซนส์ว่าต้องห่างไกลกันนะครับต้องเดินทางแยกจากกันอะไรแบบนี้ครับ จากเป็นจากตายได้หมดนะครับ ส่วนตำแหน่ง บุตรบริวารหรือตำแหน่ง ที่5ไอ้ไพ่ใบที่5นะครับท่านได้ไพ่ King of Swords นะครับ ไพ่สัญลักษณ์ของคนเก่งคนมีความสามารถคนที่มีความมุ่งมั่นความเด็ดเดี่ยว คนที่มี ความเป็นนักสู้นะครับ มีความแข็งแกร่งเป็นคนที่ ยึดมั่นในความถูกต้องความยุติธรรมนะครับ เดือนนี้ บุตรบริวารของท่าน หรือว่า ลูกน้องของท่านเนี่ยเข้มแข็งมากนะครับเดือนนี้ แต่เป็นไพ่ดีนะครับไพ่ราชาราชินีส่วนใหญ่ก็ ถือว่าเป็นไพ่ดีหมดนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ดาบก็จริงนะครับแต่ก็ ไพ่อุปสรรคก็จริงแต่ว่าเมื่อเป็น ไพ่ของกิงของราชาแล้วเนี่ยก็จะเป็นไพ่ที่ดีนะครับมุ่งมั่นทุ่มเท ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมนะครับก็คือว่า กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าลงมือทำนะครับ ใครจะทำเล่นๆกับเขาไม่ได้นะครับเขาหยิ่งในเกียรติในศักดิ์ศรีมากนะครับ บุตรบริวารของท่านเดือนนี้ แข็งมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับท่านเอาอยู่ครับเพราะท่านได้สเตน ท่านเอาน้ำเย็นเข้ารูปเดี๋ยวก็ อยู่ในมือของท่านละ นะครับ ตำแหน่งที่6ท่านได้ Queen of Cups คือไพ่แม่บ้านแม่เรือนไพ่หลังบ้านนะครับไพ่ ผู้หญิงที่เป็น แม่บ้านเป็นผู้หญิงเลยนะครับแทนถึงแม่ก็ได้นะครับ ขึ้นตำแหน่ง ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงด้วยนะครับ เดือนนี้ เจ้านายของท่านที่เป็นผู้หญิงหรือแม่ของท่านก็จะใจดีเป็นพิเศษนะครับ เป็นคนที่ จิตใจดีงามนะครับชอบอยู่กับย่าเฝ้ากับเรือนนะครับเป็นแม่บ้านเต็มตัวนะครับ เป็นผู้หญิงที่ เป็นภรรยาที่ดีมากๆนะครับ เป็นช้างเท้าหลังนะครับเชื่อฟัง สามีนะครับ ตำแหน่งบ้านเรือนก็ถือว่าให้โชคให้ลาภนะครับ ท่านอาจจะเอาเลขที่บ้านไปเสี่ยงโชคก็ได้นะครับ ท่านที่เกิดราศีมีนนะครับเอาเลขที่บ้านของท่านไปเสี่ยงโชคก็ได้ลองดูนะครับ เพราะว่ามัน1เหรียญขึ้นตำแหน่งที่ แทนที่อยู่อาศัยนะครับแทนบ้านแล้วก็เป็นตำแหน่งเป็นไพ่หนึ่งเหรียญก็เป็นโชคลาภด้วยนะครับลองดูนะครับงวดหน้า ลองเอาเลขที่บ้านท่านไปลองเสี่ยงดูนะครับ ราศีมีนนะครับเผื่อได้เงินมาใช้สักก้อนนะครับ ตำแหน่งที่7นะครับเป็นไพ่ เจ้าชายเหรียญนะครับ Page of Pentacles ไพ่เจ้าชายเหรียญ เป็นไพ่ที่แสดงถึงว่า หาเงินเก่งนะครับหาเงินใช้เองได้ตั้งแต่เด็กนะครับ เป็นไพ่เก็บหอมรอมริบนะครับรู้คุณค่าของเงินนะครับ ตอนนี้ถ้าได้เงินมา2เหรียญแล้วนะครับชาวราศีมีนสำหรับเดือน กุมภาพันธ์ที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับ เป็นคนที่ รู้คุณค่าของเงินหาเงินเก่งเก่งในฉลาดในการหาเงินนะครับเจ้าชายเหรียญ ส่วนตำแหน่งที่8นะครับท่านได้ ไพ่ สีถ้วยนะครับไพ่สีถ้วยเป็นไพ่ที่สื่อถึงความยังไม่พึงพอใจเท่าไหร่นะครับความ คิด ของท่านเนี่ยยังเหมือนกับว่าสิ่งที่อยากได้ก็ยังไม่ได้สิ่งที่ได้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ท่านไม่อยากได้นะครับก็ ยัง ไม่พึงพอใจนะครับไพ่ยังไม่พึงพอใจ แต่ก็ไม่ได้เสียหายมากมายนะครับสีถ้วยนะครับอยู่ในตำแหน่งของ สิ่งช่วยเหลือนะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ไพ่ในตำแหน่งที่9นะครับได้5ถ้วย ไพ่5ถ้วยเป็นไพ่ที่แทนจิตใจของท่านที่เกิดราศีมีนสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ไพ่5ถ้วย เป็นไพ่ที่ สื่อถึงว่าท่านยัง ตัดใจไม่ได้กับ ความผิดหวังความ ล้มเหลวในอดีตนะครับ จิตใจท่านยัง ยึดติดอยู่กับปัญหาเก่าๆนะครับ ท่าน ต้องก้าวข้ามปัญหาเก่าๆในอดีตไปให้ได้เพราะว่าถ้าท่านดูไพ่ยังมี ถ้วยที่ดีอีก2ถ้วยวางอยู่นะครับแต่ท่านไม่หันมามองเลยท่านมองแต่ถ้วยที่ล้มไปแล้ว3ถ้วย นะครับ เพราะฉะนั้นไพ่นี้ขึ้นแทนในตำแหน่งจิตใจของท่าน ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าทุกคนในราศีมีนจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าไพ่นี้เป็นการดูดวงในภาพรวมนะครับ ซึ่งชาวราศีมีน ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือว่า ยังยึดติดอยู่กับปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆนะครับพยายามก้าวข้ามไปให้ได้นะครับ แล้วท่านจะได้เจออะไรที่ดีๆรอท่านอยู่นะครับ ไพ่หมายเลข5นะครับไพ่ ตำแหน่งที่9นะครับส่วนไพ่สรุปไพ่ ใบสุดท้าย ใบที่10ท่านที่เกิดราศีมีนนะครับ ท่านจะรู้สึกว่า เดือนนี้ท่านจะมี ลางสังหรณ์หรือ sixth sense ดีเป็นพิเศษนะครับเพราะไพ่เด็กถือถ้วยเจ้าใจถือถ้วยเนี่ย Page of Cups มัน เป็นไพ่ของ Sixth Sense นะครับไพ่ของ ข่าวดีนะครับท่านอาจได้รับข่าวดีในเดือนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าท่านรอข่าวอะไรอยู่ท่านก็อาจจะได้รับข่าวดีในเดือนนี้ก็ได้นะครับ เด็กถือถ้วยนะครับเลี้ยงง่ายนะครับ ถ้าเป็นบุตรเป็นลูกก็เลี้ยงง่ายนะครับถ้าเป็นบุตรบริวารก็ปกครองง่ายนะครับเป็นคนที่รักสงบนะครับเป็นคนที่ ให้อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเฝ้าบ้านเฝ้าร้าน เขาก็จะอยู่ได้เป็นวันๆนะครับเขาไม่เป็นคนที่ ง่ายๆนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิต แล้วก็เซนส์ดีนะครับ มี sixth sense นะครับ ท่านที่เกิดราศีมีนเดือนนี้ก็ ถ้ามีเซนส์หรือมีลางสังหรณ์อะไร ท่านก็ สามารถมั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่า เซนส์ของท่านอาจจะเป็นจริงก็ได้ นะครับ สำหรับ ภาพโดยรวมนะครับของท่านที่เกิดราศีมีนนะครับ คือเกิดระหว่าง 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะครับ เดือนนี้ ไพ่โดยรวมนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับ ได้ไพ่เหรียญ1เหรียญมานี่ถือว่าเงินก้อนใหญ่นะครับแล้วก็ยังมี ไพ่1เหรียญและยังมีไพ่ เจ้าชายเหรียญมาอีกใบหนึ่งนะครับ เดือนนี้ ท่านก็จะหาเงินได้ง่ายนะครับ เงินบางอย่างก็มาจาก ผล ประกอบการของท่านกำไรนะครับหรือว่าเงินปันผลโบนัสนะครับ จากการที่ท่านลงทุนลงแรงไป ที่ผ่านมาอาจจะมาออกดอกออกผลในเดือนนี้นะครับหรือว่าเงินที่เกิดจากการเก็บหอมรอมริบของท่านนะครับ สำหรับ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสนะครับลองเอาเลขที่บ้านท่านไปเสี่ยงดู นะครับเพราะว่า1เหรียญเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับแล้วใครที่ทำเรื่องของ ของประดับสวยๆงามๆเพชรจิวเวลรี่ก็ถูกโฉลกมากเดือนนี้ ท่านอาจจะ ค้าขายได้เงินก้อนโตเลยสำหรับเดือนนี้ของชาวราศีมีนนะครับ คนที่มี แต่เรื่องงานก็จะ อาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าขึ้นป้ายก้าวไม้เท้ามานะครับก็คือว่า ปัญหาในการทำงานก็ ต้องต่อสู้นะครับ แต่พอดีไพ่ที่ เป็นตำแหน่งตัวตนของท่าน นะครับ เป็นไพ่สเตรนเพราะฉะนั้นต่อให้ท่านเจอปัญหาอุปสรรคยังไงนะครับ ท่านก็มีวิธีของท่านที่จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นไปได้นะครับ ท่านเป็นผู้หญิงเก่งเสียอย่างนะครับ ทุกปัญหาแก้ได้นะครับ แม้แต่สิงโตท่านยังเอาอยู่นะครับ นับภาษาอะไรกับเรื่องงานเล็กๆน้อยๆนะครับปัญหาอุปสรรคเพราะฉะนั้น ท่านอยู่ คนเดียวก็ได้ไม่แคร์ใครต่อให้ขึ้นไพ่8ถ้วยนะครับ มีคนคู่ส่วนคู่ครอง นะครับ ใครก็ตามหันหลังให้ท่านท่านก็ไม่ง้อนะครับเพราะท่านเก่งท่านเอาตัวรอดได้ท่านอยู่คนเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่า ในเดือนนี้เรื่องความรักสำหรับ ท่านที่เกิดราศีมีนก็ ถือว่า ไม่ค่อย happy ending เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากมายนะครับ ก็อาจจะ ห่างไกลกัน อยู่คนละจังหวัดคนหนึ่งไปทำงานเชียงใหม่คนหนึ่งอยู่กรุงเทพอะไรแบบนี้ครับก็อาจจะ ห่างไกลกันนะครับ หรืออยู่ต่างประเทศ นะครับแต่ว่า คนที่เป็นแฟนกันบางที ที่เคยอกหักผิดหวังล้มเหลวก็ยังทำใจไม่ได้นะครับเดือนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้ นะครับคนที่มีปัญหาเรื่องความรัก บางคนยังทำใจไม่ได้นะครับก็ยังมองอยู่แต่แก้วถ้วยที่ล้มนะครับ ไม่สามารถ หันกลับมามอง แก้วที่วาง อยู่นะครับหรือคนที่เขามาชอบคุณอยู่นะครับคุณก็ไม่มองคุณมองแต่คนที่จากคุณไปแล้วนะครับ คนที่หันหลังให้คุณแล้วนะครับ คุณอาจจะคิดว่า คนที่เข้ามา คือไพ่ สี่ถ้วยเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดหวังนะครับ ยังไม่ ดีพอสำหรับคุณนะครับ คุณก็เลยยัง ไม่ยอมรับ ความรักใหม่ยังไม่เปิดใจนะครับถ้าไงก็ลองดูนะครับ อะไรที่มัน ผ่านไปแล้วนะครับมันเดินหลังๆให้คุณแล้วนะครับ ยังไงมันก็ไม่กลับมาหาคุณอีกแล้วนะครับแต่สิ่งที่อยู่ข้างๆคุณนะครับคนที่รักคุณคนที่ คอยดูแลคุณ ถ้าคุณหันกลับไปมองคุณอาจจะเห็นคุณความดีของเขาก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ไพ่สามใบนี้ก็จะตีความประมาณนี้นะครับว่า เรื่องความรักเรื่อง คู่ครองเนี่ยคนหนึ่งก็ หันหลังให้ท่านไปแล้ว อีกคนหนึ่งไอ้ ที่เข้ามาก็ท่านก็ยังไม่ ไอ้ที่รักก็ไม่ใช่ไอ้ที่ใช่ก็ไม่รักอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยยัง ยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆนะครับ มันก็จะเศร้าหมองนะครับไพ่มันก็สื่อถึงความเศร้าหมองนะครับ ยังไงยังไงให้ท่าน แต่ว่ายังไงยังไงภาพโดยรวมภาพสรุปนะครับ เจ้าชายถ้วยท่านอาจจะได้รับข่าวดีก็ได้นะครับ รอดูนะครับลองดูเซนส์ของท่านนี่แม่นแรงนะครับลองดู เพราะว่า ไพ่10ใบขึ้นมาเป็นถ้วยแค่4ใบ เดือนนี้ท่านที่เกิดราศีมีนอารมณ์ก็จะ อ่อนไหวค่อนข้างมากนะครับ อ๋อมี5ถ้วยด้วยซ้ำไปนะครับยังมีราชินีถ้วยด้วยนะครับ2ถ้วยดี3ถ้วยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ2ถ้วยนี้สื่อความหมายดีนะครับ ไพ่ ราชินีถ้วยกับเจ้าชายถ้วยเนี่ยสื่อความหมายที่ดีนะครับ ท่านอาจจะได้ข่าวดีเรื่องความรักก็ได้นะครับ จะมีผู้ใหญ่คอยดูแลคอยให้ความช่วยเหลือผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงนะครับ เจ้านายแม่มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาแม่ของท่านนะครับ จะ ไพ่ราชินีถ้วยนะครับก็อาจจะเป็น แม่เป็นย่าเป็นยายของท่านนะครับเป็นเจ้านาย ฝ่ายหญิงของท่านนะครับมีปัญหาอะไรเดือดร้อนอะไรก็ไปขอความช่วยเหลือท่านนะครับ ขอท่านท่านก็ให้นะครับ ปัญหาอุปสรรคก็น้อยนะครับ มีปัญหาอุปสรรคเรื่องงานบ้างนะครับ ก้าวไม้เท้าแต่ว่า ไพ่ดาบซึ่งเป็นไพ่ตัวแทนของปัญหาอุปสรรคก็ ไม่มีนะครับไพ่หนึ่งไพ่ราชาดาบเป็นไพ่ดีนะครับต่อสู้มุ่งมั่นทุ่มเท ท่านมีความแข็งแกร่งอยู่แล้วท่านเอาชนะได้อยู่แล้วปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตของท่าน นะครับ เงินก็มีความรักก็ ถ้าตัดใจปล่อยวางความรักที่มัน พังไปแล้วนะครับ หันมามอง คนที่เขารักเราดีกว่านะครับก็มีข่าวดีรออยู่นะครับแค่ท่านเปิดใจนะครับเปิดใจออกมานะครับ ชาวราศีมีนเดือนกุมภานี้เดือนแห่งความรักด้วยลองเปิดใจดูนะครับท่านอาจจะได้รับข่าวดีเรื่องความรักก็ได้นะครับ เด็กเจ้าชายถ้วยนะครับ เข้ามาอยู่ใน รอบตัวท่านเจ้าชายเหรียญก็มีนะครับ ขาว นะครับขาวอวบนะครับมีหมดนะครับ อายุน้อยกว่าท่าน นะครับ ลองดูนะครับ โดยรวมๆนะครับก็ถือว่าอยู่ใน เกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับเต็ม10นี้ท่านก็อาจจะได้ 7-8 ไปแล้วนะครับ ถือว่าเกณฑ์โดยรวมของท่าน ราศีมีนก็เป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งนะครับ มีโอกาสได้โบนัสได้ถูกหวยถูก ลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็ เรื่องความรักก็ ถ้าปล่อยวางได้ก็จะมีรักใหม่เข้ามาได้นะครับลองดูนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่คอย ให้กำลังใจหมอเสรี ยิปซีพยากรณ์นะครับเป็นช่องของหมอนะครับ คอยช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้ งานของหมอที่ ทำออกมาแล้วก็ได้เป็นที่เผยแพร่ไปในวงกว้างนะครับ ถ้าไงก็ฝากช่วยกันสนับสนุนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ